วันนี้นะ ของที่จะรีวิวอยู่ในกระเป๋าใบนี้จะบอกได้เลยนะฮะเท เทกระติกกระติกพอเปิดกระเป๋ามากระติกใบนี้คือเทอย่างนี้เลยจ้ะแต่ไม่หกเลยน้ำไม่ <laughs> โหยังเย็นอยู่เลยอ่ะนี่ตั้งแต่เช้านะน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อนๆอ่ะดูนะ โหยังเย็นฉ่ำเลยนะทับทิม สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนสู่ช้างว่าปัง EP 3นะเช้าๆแบบนี้ต้องหาคาเฟอีนเข้าร่างนิดนึงให้กระชุ่มกระชวย ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาหาอะไรที่นี่ทานนะที่ร้าน Wandering Cafe and Bake Shop Central ชิดลมชั้น1นะคะ โหครัวซองหอมมาก ซอสไซโรแท่งใหญ่มากแท่งใหญ่มาก จุกๆมากแม่นะ
พี่ช้างชอบแท่งใหญ่ๆไหมฮะ
ใหญ่กว่านี้ได้กว่า <laughs> อันนี้อาจจะยังเล็กไป เดี๋ยวจะมารีวิวของปังอยู่ในกระเป๋าใบนี้ จะเป็นอะไรรับรองว่าเหมาะกับตอนนี้มากๆอย่างแน่นอนนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันเลย มาค่ะช้างว่าปัง งานปังรออยู่ แต่ว่าพวกเธอใจร้ายมากให้ฉันมาถ่ายเช้าตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยเลยเนี่ยหิวมากฉันอยากกินฟรอสซองน้องค่ะไปไหนแล้วอยากรู้ว่ามันคืออะไรไงไม่รู้ว่าคืออะไรฟรอสซองฟรอสซองหนึ่งที่นะคะวันนี้นะของที่จะรีวิวอยู่ในกระเป๋าใบนี้จะบอกได้เลยนะฮะเท เทกระติกกระติกก็วันนี้นะฮะจะรีวิวกระติกจากแบรนด์โซจิรูชินะคะเป็นกระติกแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะครับเพื่อนๆต้องมีกระติกที่เก็บความเย็นได้จุกๆแล้วเมื่อกี้คือแบบตกใจมากคิดว่าเมื่อกี้น้ำจะหกไหมเพราะว่าพอเปิดกระเป๋ามากระติกใบนี้คือเทอย่างนี้เลยจ้ะแต่ไม่หกเลยน้ำไม่ <laughs> วันนี้ช้างนะครับก็เป็นกระติกที่ช้างใช้ประจำตลอดเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นี่เห็นไหมสลักชื่อช้างด้วยเพราะว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีความหมายว่าช้างชื่อแบรนด์โซจิรูชิจากญี่ปุ่นชื่อช้างนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวใบเดียวในโลกกระติกที่เรามีของเราคนเดียวแน่นอนเลยนะฮะกระติกใบนี้นะครับก็มีความพิเศษก็คือนะหนึ่งเลยเนี่ยเก็บความเย็นได้ยาวนานมากๆความร้อนก็ได้ยาวนานมากๆอ่ะน้ำในนี้นะปกติฉันจะเป็นคนที่ชอบทาน น้ำทับทิมมากๆนะครับช้างอ่ะให้ทีมงานนะเติมน้ำทับทิมเย็นให้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่7โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะจะเที่ยงแล้วอ่ะนะเดี๋ยวมาดูว่ายังเย็นอยู่หรือเปล่านะครับกระติกโซจิรุชิสามารถเก็บความเย็นนะครับได้ต่ำสุดเนี่ย4องศาเซลเซียสแล้วก็อยู่ได้ถึง6ชั่วโมงนะครับแล้วก็เก็บความร้อนเนี่ยได้สูงสุด62องศาเซลเซียสได้ถึง6ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับข้ามคืนมาแบบใส่น้ำอัดลมน้ำแข็งอะไรเงี้ยตอนเช้าคิดว่าใส่ละลายแน่เลยอะไรเงี้ยเปิดมาคือน้ำแข็งยังอยู่เลยจริงๆ
พี่ช้างชอบน้ำอะไรครับปกติชอบกินน้ำอะไรฮะ
ชอบกินน้ำแบบ
น้ำทับทิม
<laughs> ทิมนะเพื่อสุขภาพมันต้านอนุมูลอิสระนะฮะเปล่าและกระติกของแบรนด์โซจิรูชินะครับเป็นวัสดุสแตนเลสที่มีน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะฮะน้ำหนักเพียงแค่ 0.25 กิโลกรัมเองนะแล้วก็ระบบการเปิดของเขานะฮะเพื่อนๆนี่เป็น one นะครับ one touch open นี่นะครับสิ่งที่ดีงามแล้วก็ปังมากๆของกระติกแบรนด์โซจิรูชินะก็คือมันล็อกโดยอัตโนมัติเลยนะคะนี่หูยังเย็นอยู่เลยอ่ะนี่ตั้งแต่เช้านะน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อนๆอ่ะดูนะ หูยังเย็นฉ่ำเลยนะทับทิมตัวที่เป็นตัวล็อกอ่ะมันก็จะหล่นลงมากระแทกจมูกใช่ไหมบางคนเพิ่งทำดั้งมาไงตัวนี้กระแทกมาดั้งเจ็บได้นะจะบอกให้นะอันนี้ ไม่เบี้ยวนะไม่ต้องกลับไปหาหมอใหม่นะ เห็นไหมตัวล็อกไม่หล่นเข้าหน้านะครับอยู่เลยทันทีนะครับและข้างในยังเย็นอยู่จริงๆด้วยนะนี่ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วว่าเกือบ5ชั่วโมงแล้วนะ สังเกตง่ายๆมากเลยนะครับเวลาปิดกระติกใบนี้นะแค่ตัวล็อกเนี่ยอยู่ตรงกับโลโก้ช้างตรงนี้นะครับถ้าตัวล็อกตรงนี้อยู่ตรงกับโลโก้ช้างคือปิดสนิทแน่นอนหายห่วงน้ำไม่แตกเอ้ยน้ำไม่ฉอกเอ้ยน้ำไม่แตกน้ำไม่ฉอกน้ำไม่หก น้ำไม่หกแน่นอนนะครับมีการรับประกัน1ปีนะครับข้างในเนี่ยเขายังมีการเคลือบด้วยสารที่ช่วยป้องกันไม่ให้พวกคราบสกปรกมันไปจับไปเกาะได้ง่ายด้วยนะครับดูแลรักษาง่ายมากนะครับเพียงแค่แบบเปิดฝาทำความสะอาดด้วยฟองน้ำนุ่มๆแค่นั้นเองอย่าไปใช้ฝอยขัดหม้อนะอย่าใช้ในเครื่องล้างจานนะครับก็จะทำให้ถนอมการรักษาได้ยาวนานแบรนด์นี้ยังมีอีกหลายสีให้เลือกด้วยนะเพราะว่าวันนี้ก็เลยสั่งมาอีก3สีไปเลยนะฮะให้มันครบเครื่องไปเลยนี่ให้ดู นี่นะฮะอีก2สีนะฮะสีเขียวขี้ม้านะคะแบบขรึมๆเท่ๆกับสีส้มอ่อนนะคะกรุบๆนะครับอีก2สีและอันนี้เป็นไซส์แบบ400มิลลิลิตรใหญ่กว่าของชานะใครชอบใหญ่ๆยาวๆก็400มิลลิลิตรได้นะฮะบรรจุเครื่องดื่มได้เยอะไงนะฮะแบรนด์นี้นะครับมีจำหน่ายอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็อีกหลายสาขาเลยนะก็ตอนนี้ที่อยู่เซ็นทรัลชิดลมใช่ไหมครับก็อยู่ที่แผนกนะครับ Home ชั้น 5 ก็มีจำหน่ายโซจิรูชิหรือใครจะสั่งซื้อทาง Central App ก็ได้ Personal Shopper ก็ได้หรือจะทักที่ Chat and Shop ของ Central ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโซจิรูชินะคะมาตรฐานจากญี่ปุ่นเหมาะกับช่วง ซัมเมอร์แบบนี้ต้องมีเครื่องดื่มเย็นๆพกพาทานกันทั้งวันไปเลยนะฮะหรือใครๆที่แบบต้องทานน้ำอุ่นเยอะๆเพราะตอนนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพบางคนเขานิยมทานน้ำอุ่นใช่ไหมก็เช่นเดียวกันเพราะว่าสามารถเก็บความร้อนได้ถึง 6 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะเครื่องดื่มฉ่ำๆเย็นๆนะในกระติกโซจิรูชิมีแล้วเรียบร้อยต้องหาอะไรอร่อยทานกรุบๆซะหน่อยนะเมื่อกี้อยากกินฟรอสซองของร้านนี้มากเพราะว่าเป็น signature ของร้าน Wandering เลยนะฮะนี่ได้มาแล้วนะฮะขนมฟรอสซองเดี๋ยวไปทานคู่กับเครื่องดื่มอร่อยๆนะฮะเป็นแป้งครัวซองกับ soft serve น่ากินมากก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะเพื่อนๆ EP 4 ว่าจะเป็นอะไรปังๆรอชมช้างว่าปัง EP 4 นะคะบ๊ายบาย